ต้นฉบับคลิปจาก Battle Mation ให้เสียงพากย์ไทยโดยคุณอันโด ขอบคุณน้อง Smoke Watcher สำหรับ fan art ด้วยนะจ๊ะ สวยมากเลย แม่
การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีประเทศอันยิ่งใหญ่แห่งหนึ่งกำลังถูกโรคระบาดที่ชื่อว่าโควิด สิบเก้า โจมตีแล้วกษัตริย์ของประเทศนั้นก็เดินทางออกนอกประเทศ
พอได้แล้วมีอามันเสียงคุกโคตรเลยนะ
แต่ลูกเขาชอบนะดูหน้านี่สิ
มีแม่แบบนี้กูติดคุกแน่นอน
แต่พักนี้ผมว่าคุณดูแปลกๆไปนะมีอาตั้งแต่เรากลับมาจากร้านหมูกระทะเมื่อคืน คุณก็ดูน้ำหนักมากขึ้นน่ะ
มึงว่าใครอ้วนขึ้นอีธานมึงอยากตายใช่ไหม
ขอโทษ
อะเฮือกูโดนยิง
ไม่นะอ้วน
เขาเรียกหุ่นผู้มีอันจะกินไอ้เหี้ย
ใครกันอะฮะคริสนาย
หุบปากซะโบยและกูสั่งให้มึงนั่งลงเดี๋ยวนี้ดีมากนอนกระโดดกลิ้งดีมากโบย
เชี่ยฝันแม่งโคตรเหมือนจริงเลยอ่าผมกำลังตามหาลูกผมอยู่เห็นบ้างไหม
โตโตอย่าเสียงดังข้างนอกมีมนุษย์หมาป่าอยู่
ฮะมนุษย์หมาป่าเหรอไอ้แก่นี่ดูดมากแล้วหลอนเหรอ
อายุย
คิดว่าเปรี้ยวขนาดนั้นเลยเหรอวะไอ้เปรตเอาตะกัวไปแดกไป ตัวเบลเลอร์เลยแม่งกูนึกว่าจบแล้วยังมีอีกเหรอวะเนี่ย
กูแค่มาดูอ่ะ
ฮะ
กูเป็นเยติไม่เกี่ยวกันไปละ
นึกว่าต้องงับซะแล้ว
ว่าไงพหนุ่มสุดหล่อล่อหุ้มไข่มาทำอะไรเหรอจ๊ะ
ไม่เสือกสีอีแก่นี่
กวนตีนจริงนะไอเด็กเฮียถ้ามึงอยากหาลูกมึงมึงไปหาที่หมู่บ้านนั่นไป
ฮัลโหลมีใครเห็นเด็กที่ถูกหั่นเป็นชิ้นๆแล้วพามาที่นี่บ้าง
เด็กที่ถูกหั่นเป็นชิ้นๆน่ะเหรอใครมันจะไปจำได้ล่ะไอ้โง่ถูกหั่นมาเป็นชิ้นๆกูคงจำหน้าได้หรอก
อะไรวะนั่นวิ่งกระโดดแบบดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอล
กระโดดสวยจังเลยอ้า
มัวแต่ยืนดูแทนที่จะวิ่ง
ว่าไงอีธานวินเทอร์
ฮะนี่แกเป็นใคร
อีธานวินเทอร์อีธานวินเทอร์
พอได้แล้ว
แมวนะพวกฉันแค่จะบอกนายว่าอีธานวินเทอร์อีธานวินเทอร์โอเคไปกัน
เออเจ๊ขออีธานวินเทอร์ได้ไหมฮะ
ฉันก็จะเอาอีธานวินเทอร์เหมือนกัน
มีใครอยากได้มาไหมฉันมีแจกนะ
<laughs> ของโคตรดีเอามาอีกพอได้แล้วเอาล่ะเราจะใช้การโหวตแทนการตัดสินกันว่าใครจะได้ตัวอีธานวินเทอร์ไป
ฉันเดี๋ยวฉันเอาไปเองฉันจะพามันไปเล่นเกมหันษาหมามาพ่อหนุ่ม
เว้อเออโอ้นั่นมันโอ้โหกูเกือบโดนไอ้นั่นเสียบตูดแล้วเหรอวะน่ะชิบหายเอ้ยฮะใครนะ
ไงอีธานวินเทอร์
พวกมึงเป็นบ้าอะไรกันเรียกแต่ชื่อจริงกูเนี่ย
ก็ชื่อมึงตลกอ่ะ
เดี๋ยวถ้าพวกมึงยังไม่หยุดเรียกอีธานวินเทอร์กูจะเรียกมึงไอ้ลูกประยุทธ์แล้วนะ
ฉันมีของใช้นายด้วยนะนี่ไงเอาไปสิ เออมันติดอยู่ในตูดมาตั้งนานขอแป๊บหนึ่งนะเออเสร็จ
กูไม่เอาครับอุ้ยปวดเบาไม่ไหวแล้วขอปล่อยตรงนี้เลยกัน โอ้ โอเคไม่มีใครเห็นใช่ไหมโอ้เยี่ยมอ่ะเสร็จแล้วมาไหนต่อ
มึงทำอะไรกูเห็นนะเมื่อกี้
ฮะอะไรใครทำอะไร
พอเลยมันไม่เนียนไปเรียนใหม่
อะไรคุณมีหลักฐานเหรอ
อ๋ออยากได้หลักฐานเหรอ บี หนึ่ง จัดการชิมสิเออได้เลยค่ะเจ๊ไหนขอลองนี่แหละเลือดของคนโกหกมันฉี่แล้วไม่ยอมล้างมือ
โอเคพอได้แล้วกูยอมจำนนต่อหลักฐานก็ได้
ฉี่ไม่เป็นที่เป็นทางมึงต้องโดนตัดหำ
เฮียตัดหำเลยเหรอ
ก็อย่างที่ว่าไปนะเสด็จแม่หนูพาตัวมาแล้วฮะจัดการตัดหำมันได้เลยจ้าตัดไปก็ไม่ได้ผลหรอกลูกๆอีธานนะมันเอาน้ำแกงราดเดี๋ยวมันก็ต่อใหม่เหมือนเดิมได้
เวรแล้วไงอีป้านี่ดันรู้ทันแผนกูอีก
เพราะงั้นเราจะจับมันไปไว้ที่ห้องใต้ดินแล้วก็รีดน้ำมันจนกว่าตัวมันจะแห้ง
บ้าเอ้ยอีแก่สติกลับนี่เสือกฉลาดชิบเป๋งเลย
อ๋อแน่นอนฮะอีธานวินเทอร์เอาล่ะเดี๋ยวเดียนกลับมานะขอพาลูกสาวไปบาร์โฮสก่อนละตามมาลูกๆ
แต่แกก็ยังประเมินฉันต่ำไปอีแกหนังยานสติกลับไอ้ของแค่เนี้ยแค่กระชากมันออกมาก็พอแล้วเอาน้ำแกงราดแค่นี้เดี๋ยวมันก็หายแล้วเอาล่ะใครสนใจน้ำแกงติดต่อได้เลยนะจ๊ะโหโคตรกว้างเลยที่นี่มันที่ไหนวะเนี่ยฮะแล้วนั่นอะไรวะขวดแดงๆ
ว่าไงพี่ชายสนใจน้ำว่านพระบิดาเหรอมานี่เดี๋ยวกินให้ดูมา
อ่านี่เอาไป
อืมของโคตรดีนี่แหละน้ำว่านพระบิดาของแท้ของโคตรดีกินแล้วตายคายแล้วขี้แตกแน่นอนอืมพูดแล้วไม่อยากจะเมาแต่เอาหน่อยละกันเพราะว่ากูคันปากมึงรู้หรือยังว่าอีอ้วนเมียอายุน่ะมันเป็นสายให้กับตำรวจแหละแล้วก็อีกอยมึงรู้หรือยังว่าคนคนนั้นน่ะเมื่อคืนเขาบินกลับมาจากประเทศเยอรมันแล้วล่ะมึงรู้หรือเปล่าแต่เห็นเขากลับมาแล้วเขาบอกว่าเขาแค่ไปเที่ยวกับครอบครัว
หยุดเดี๋ยวนี้เลย
กูไม่หยุดกูจะล้อเลียนทำไม
นี่เนี่ยแค่เล่นถึงนายกมึงก็เสี่ยงแล้วนี่มึงรอดถึงกษัตริย์เลยนะเฮ้ย
แล้วไงวะฉันแค่ล้อเลียนนิดหน่อยเขาคงไม่ว่ากันหรอกเพราะกษัตริย์ของเราใจดีจะตายไปแล้วที่เมียมึงเล่นล่ะฮะ
อือเจ็บจี๊ดเลยกูถือว่ากูเตือนแล้วนะ
ไงอีธานวินเทอร์
อุ้ยตายตายมือลื่น
อีธาน
เอธานวินเทอร์ อีธานวินเทอร์ อีธานวินอา
พวกมันเป็นบ้าอะไรวะแม่งล้อเลียนชื่อกูไม่หยุดอยู่ได้กูจะเอามีดไปแทงไส้แม่งให้แตกเลยอ่าฮะเจอมีดแล้วเออ
แกบังอาจฆ่าลูกเดียนอีธานวินเทอร์แกต้องไม่ตายดีแน่คราวนี้นะฉันจะกระซอกไส้เออมึงคิดว่าแค่นี้จะได้ผลเหรอไอ้นายโง่กลับบ้านไปดูดนมแม่มึงไปไป
ไม่นะจูเลต้าบวกเก้าสามแมงแดงฉัน เกิดหน้าหน้าฉันใดขอให้ได้ใช้อีกนะ
เฮ้ยอีธานวินเทอร์
กูบอกแล้วใช่ไหมเลิกล้อชื่อกูได้แล้วไอ้เป็ด
หน่อยแน่แกอีธานวินเทอร์
ก่อนมึงจะตายขอถามหน่อยนะเป็นบ้าอะไรเรียกแค่อีธานเฉยๆไม่ได้เหรอ
ก็ถ้าเรียกแค่อีธานเฉยๆมันก็ไม่มันนะสิว่าอีธานวินเทอร์เฮ้ยเละเป็นขี้
เฮ้ยจบแล้วสินะอ่ะนี่มันโรสแมรี่วินเทอร์หัวก็ลูกของมึงไงที่โดนหั่นเป็นชิ้นๆตอนนี้เหลือแค่หัวงั้นเหรองั้นไม่เป็นไรแค่นี้ก็พอแล้วว่าไงโรสหลับสบายไหมลูกอากาศดีไหม ว่าไงโรสลมเย็นดีหรือเปล่าเป็นไงบ้างลูกสบายไหม คงอีอ้วนมันไม่กลับมาแล้วล่ะลูกปล่อยมันตายไปเถอะไม่นะโรสแมรี่ลูกพ่อ